มีคนบอกผมว่า ถ้าป่วยก็ไปหาหมอนะ อย่าเพ้อเจ้อมากนะ พระเจ้าไม่ได้ช่วยนะ หมอต่างหากที่ช่วย ครับ ที่คุณพูดมามันก็ถูกนะ แต่ไม่หมดคนป่วยต้องไปหาหมอ แต่คุณแน่ใจหรอว่าแค่หมออย่างเดียว ช่วยได้ทุกกรณี ลองคิดดูนะครับ หมอก็เสียชีวิตได้ หมอก็เคยรักษาไม่ได้มาแล้ว นับไม่ถ้วน บางคนรักษาครบทุกขั้นตอน แต่ก็ตาย บางคนไม่ได้หาหมอเลย แต่ก็หายได้เหมือนกัน แล้วอะไรล่ะที่อยู่เหนือหมอคำตอบมีในอัลกุรอานครับ และเมื่อข้าป่วย พระองค์ก็ทรงเป็นผู้รักษา สุเราะห์อัชชูอาเราะห์แปดสิบ หมอ คือเหตุที่พระเจ้าทรงอนุมัติผลลัพธ์ ไม่เคยอยู่ในมือของหมอ แต่อยู่ในมือของพระองค์ผู้เดียว หมอเปรียบเสมือนมีดผ่าตัดเลยครับ เพราะแผลจะหายมันต้องสมานเองจากสิ่งที่คุณไม่ได้ควบคุม ถ้าพระเจ้าตัดสินใจไม่อนุมัติให้หาย ต่อให้คุณมีหมอทั้งโรงพยาบาลก็ทำอะไรไม่ได้เลย คุณอาจจะไม่เชื่อในพระเจ้าก็ไม่เป็นไร แต่ลองถามตัวเองดูว่า ใครออกแบบสมองหมอ ใครให้ความรู้ในสมองเขา และใครให้ลมหายใจกับคุณ ระหว่างที่คุณนอนป่วย ไม่มีหมอคนไหนสร้างร่างกายคุณจากศูนย์ได้ แต่องค์เดียวที่ทำได้คือพระเจ้า ถ้าจะให้พูดให้สุดเลยก็คือ พระเจ้าไม่จำเป็นต้องตอบสนองความเชื่อคุณด้วยซ้ำแต่วันหนึ่งพระองค์จะถามคุณว่าคุณเคยเชื่อพระองค์ไหม และวันนั้นพวกเจ้าจะถูกสอบสวนเกี่ยวกับความโปรดปราน ทุกอย่างที่พวกเจ้าได้รับสุเราะห์อัตตกาซูรหนึ่งร้อยสอง แปด ถ้าคุณเห็นว่าคำตอบนี้ไม่ใช่แค่ศรัทธา แต่คือเหตุผลฝากแชร์ให้เพื่อนที่ยังลังเลในศรัทธาด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วัลลอฮุอาลัม อัสสลามุอะลัยกุมครับ